ทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์ให้บริการเครื่องเสียง เวที คาราโอเกะ รถแห่ เครื่องไฟ เครื่องขยายเสียงในงานพิธีต่างๆ ทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์ยินดีรับใช้ท่านเจ้าภาพด้วยระบบเสียงที่ได้มาตรฐาน ใส หวาน ตามสไตล์ ทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์ทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์บริหารงานโดยคุณวชิราวุธ คุณมี สำนักงานตั้งอยู่บ้านเลขที่ 20 หมู่ 3 ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สายด่วน 086 870 4391 ทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์ขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพที่เรียกใช้บริการ คุ้มค่าเกินราคา ต้องทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์